อ่าใช่แล้วครับ วันนี้จะเป็นการเล่นรูบิกรูปทรงแปลกประหลาดแบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้ไม่มีคู่มือและไม่มีวิดีโอสอนด้วยครับ ผมจะทดลองเล่นด้วยตัวเองเพียวๆเฟี้ยวๆเลยครับ อ๋องานยากแล้วเรา
ห้า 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 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่ครับอย่างที่เห็นกันไปนะครับตัวเนี้ยผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเท่าที่มองดูนะครับมันเป็นแต่ละสีมันจะเป็นห้าเหลี่ยมแล้วมีสิบสองหน้าคล้ายๆตัวนี้เลยตัวโหดนี่เลยนี่ อ่าเหมือนตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ยในหนึ่งหน้าเนี่ยมีสิบเอ็ดช่องเนี่ยมีสิบเอ็ดตัวเลยนะครับอันเนี้ยหนึ่งหน้ามีแค่สองเองก็แปลว่ามันต้องง่ายกว่าแบบ ห้าหก เท่าเลยนะแต่ปัญหาคือมันมีสิบสองหน้าแล้วก็ไม่รู้วิธีเล่นเลยตอนซื้อมาคู่มือก็ไม่มีผมจะไปหาชื่อใน YouTube เปิดวิดีโอดูก็ไม่รู้ไม่รู้มันชื่ออะไรแล้วก็แบบไม่เคยเห็นคนเล่นเคยสอนด้วยเท่ากับว่าตอนเนี้ยผมเริ่มจากศูนย์เลยครับตัวนี้อ่า มาได้มาเริ่มไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยละกันนะครับไหนยกมือหน่อยใครมีบ้างตัวนี้ใครมีอยู่ในมือบ้างครับลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมันหน่อยนะครับส่วนตัวผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยเนี่ยแล้วก็จะลองเล่นดูเลยนะครับมาไม่มีอะไรมากเรามาดูใกล้ๆกันก่อนครับว่ามันหมุนแบบไหนทำงานยังไงแล้วก็ลองแก้กันเลย อ่ามาดูกันครับเห็นไหมครับในหนึ่งหน้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมเป็นห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหมดเลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสิบสองสีหมดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมีสิบสองสีนะครับซึ่งสีมันก็แปลกแตกต่างจากรูบิกธรรมดาทั่วไปแล้วก็งงหมดเลยนะครับเหมือนอย่างรูบิกธรรมดาใช่ไหมมันก็จะเป็นขาวตรงข้ามกับเหลืองใช่ไหมครับแต่นี่ขาวเหลืองมันมาติดกันเลย <laughs> ซึ่งเราเปลี่ยนได้ไหมอ๋อเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนตัวอื่นมันก็ผิดเพี้ยนไปนะครับอุ้ยมีสีคล้ายกันด้วยนี่น้ำเงินอันนี้แบบสีฟ้าโอ้โหคล้ายๆกันเนี่ยขาวกับเทาโอ้โห มีหลอกมีหลอกนะครับเป็นอะไรละอ๋อมันคู่กันแบบนี้เหรอครับอ๋อผมดูผิดไปอ๋อมันไม่ได้เหมือนกันหมดเหรอครับมันคล้ายๆกันเหรอครับเนี่ยเหมือนขาวขาวฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเอาอยู่ดีอยู่ดีเออเออก็งงผมงงอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ครับคือตรงเนี้ยผมเรามองดูแล้วมันยากนะมันดูเป็นแบบเฮ้ยเป็นรูปห้าเหลี่ยมมีสิบสองสีตาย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 แต่ผมมาจับได้อย่างหนึ่งเมื่อกี้ลองหมุนหมุนเล่นดูนะครับผมพยายามมองชิ้นส่วนมันว่ามันมีกี่ชิ้นให้เราต้องแก้กันแน่ปรากฏว่ามันมีแค่แปดชิ้นเท่านั้นครับแปดชิ้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้ย รูบิกสองคูณสองคูณสองก็แปดนี่นาอันนี้ก็แปดชิ้นเหมือนกันจริงเหรอเนี่ยมาเดี๋ยวผมบิดหมุนครึ่งให้ดูนะครับเนี่ยการหมุนของมันนะหมุนครึ่งลูกแบบนี้กับหมุนครึ่งลูกแบบนี้เหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนสองคูณสองไหมเหมือนนะแล้วก็เดี๋ยวผมบิดครึ่งให้ดูปึ๊กนี่เห็นไหมเอาครึ่งบนก่อนนะครับเนี่ยถ้าบิดมาอย่างนี้แล้วปุ๊บครึ่งบนก็จะเห็นอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ในหนึ่งหน้ามันมีสามสีครับข้างล่างก็เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ครับหนึ่งหน้ามีสามสีไหนดูนี่สิหนึ่งหน้ามีสามสี หนึ่งหน้ามีสามสีเอาแล้วเอาแล้ว อาจจะไม่ยากอย่างที่คิดครับมันอาจจะเป็นรูบิกสองคูณสองอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะซึ่งสีตรงเนี้ยผมว่ามันก็เปลี่ยนกันได้หรือเปล่าอ๋อไม่ได้สีต้องลำดับด้วยถ้าเกิดสีเปลี่ยนไปไอ้ตรงข้างมันจะไม่ตรงกันนะครับสีต้องต่อแบบนี้เลยต้องเรียงในรูปแบบนี้นะครับซึ่งถ้าให้จำหมดก็คงยากไม่มีทางจำได้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเล่นๆไปมั่วๆแล้วกันเดี๋ยวก็ก็ได้เองแหละมั้งเราจำไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับว่าสมมุติว่าเราเล่นเนี่ยครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับแปลว่าครึ่งล่างเราเนี่ยเนี่ยต้องเป็นสีสีนี้โอ้โหจากที่ธรรมดาขาวอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสีสีนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีแต่คำว่าโอ้โหอ่ะไม่รู้ลองเล่นดูแล้วกันนะครับมาถ้างั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยอ๋อเดี๋ยวทำให้เละก่อนลืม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 แหมอ่าทำให้มันเละๆก่อนนะครับใช่ครับการหมุนมันเหมือนแบบสองคูณสองมากเห็นไหม เฮ้ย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 แต่เริ่มมีแนวอื่นๆเอาแล้ว เออใช่ใช่ใช่พวกรูบิกรูปทรงประหลาดจะต้องเจอแบบนี้นะครับบางทีมันจะเป็นหน้าแบบเป็นอย่างแนวตั้งแนวนอนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบแก้มันด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยอ่าถ้าเป็นสองคูณสองปกติมันก็เป็นรูปนี้อยู่แล้วมันก็รูปทำใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยดูดิ งานงอกอะไรเนี่ยงามไส้โอ้ ตาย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 ตอนแรกก็พอจับได้ว่ามันเหมือนสองคูณสองทำท่าว่าหมูแล้วพอมาทำเละทำท่าไม่หมูใหม่แล้วทำท่ายากใหม่แล้วครับมีมี quest ความยากใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งโอ้โหตายตายอ่ะมานี่แล้วกันนะครับเรียบร้อยเริ่มจากเละแบบนี้นะครับเรามาเริ่มแก้กันเลยครับ เอ่อปัญหาแรกเลยที่ผมพบเจอก็คือผมไม่รู้ว่าควรจะต้องเล่นหน้าไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะตรงนี้ถ้าให้ผมมองตามสัญชาตญาณในการเป็นนักเล่นรูบิกมากว่าสามไม่ใช่สามปีนะครับสามเดือนของผมนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเราจับหาคู่สีอย่างนี้ให้ได้ก่อนที่เป็นตรงกันปึ้งอย่างนี้นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นสีข้างๆเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้แดงนี่น้ำเงินอันนี้เขียวอันนี้ม่วงนั่นแปลว่าอย่างน้อยเรารู้แล้วตัวที่จะมาต่อกับไอ้พวกเนี้ยคือสีอะไรถูกป่ะถ้าอย่างเช่นอันเนี้ยสีเขียวเราหาสีเขียวแดงหรือน้ำเงินหรือม่วงก็ได้ที่มันต่ออ่านี่นี่ถ้ายังต่อกันอย่างนี้ปุ๊บได้ใช่ไหมครับเราก็ยึดหน้านี้เป็น หน้าพื้นเลยก็ได้หน้าพื้นข้างล่างอย่างนี้เปรียบกับนี่เป็นอย่างนี้นะครับจะหน้าขาวถ้าหน้าขาวมันก็ เออก็ได้นะเราเล่นขาวกับเหลืองเป็นพื้นเลยก็ได้นะครับอ่ะนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ของเนี่ยเนี่ยสามอันนะครับหนึ่งสองสามสี่จะเปรียบเสมือนเป็นหน้านี้แล้วกันหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้นะครับซึ่งหน้าของมันตรงเนี้ยอ่ะอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคู่กันแล้วอ่าถ้าเปรียบเสมือนกันนะนี่ตรงนี้ นี่ขาวแดงน้ำเงินครับอ่านี่เลยนี่ขาวแดงน้ำเงินนี้เลยเห็นไหมตัวข้างเป็นน้ำเงินแต่ว่าด้านล่างตรงเนี้ยถ้าเป็นธรรมดารูบิกพื้นฐานมันจะเป็นขาวใช่ไหมครับตรงนี้มันเป็นสีเหลืองนั่นแปลว่าเราก็ต้องหาสีเหลืองมาใส่ตรงนี้ทีนี้เหลืองฝั่งนี้เราก็เห็นแล้วเป็นสีม่วงก็แปลว่าเป็นเหลืองม่วงแล้วก็เขียวนี้ถูกป่ะอ่าเราหาเหลืองม่วงเขียวเอาไปเป็นชมพู อ๋อเขียวเป็นอื่นเออเนี่ยเห็นไหมติดงงเหลืองเราเอาเหลืองก่อนนะครับวิธีเอาเหลืองมาใส่ข้างล่างก็ง่ายๆครับเราเอาตัวเนี้ยคว่ำลงไปถึงมันได้รูบิกสองคูณสองเลยแล้วก็หาว่าอยู่ไหนสีเหลืองไงสีเหลืองอยู่บนนี้ใช่ไหมเราคว่ำลงเห็นไหมเหลืองอยู่นี่ใช่ไหมอ่าเราก็แล้วอันนี้คือหน้าตรงแล้วก็หันออกข้างไปอ่าก็ ถูกนะถูกนะถูกนะอ่ะอ่ะขึ้นบนซ้าย ขวาลงนี่เห็นไหมอ่า ได้แล้วครับ นี่มันสองคูณสองชัดดู คู่กันไหมนี่เอาดูแค่ตรงนี้คู่กันพอตรงนี้คู่กันพอตรงนี้สีเดียวกันแต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องไปแยกสีกับเพื่อนเนี่ยเนี่ยข้างบนมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะไปแยกเอาเฮ้ยได้เลยอ่า เห็นนะ นี่ประมาณนี้นะครับโอเคตอนเนี้ยครึ่งบนนี้ไว้ก่อนนะครับครึ่งล่างนี้เราแก้ถูกแล้วนะครับทีนี้ทำครึ่งบนก็น่าต้องเหมือนรูบิกสองคูณสองใช่ไหมครับแต่มันรูบิกสองคูณสองเนี่ยมันมีสูตรอยู่แล้วก็มองจากข้างบนก็ได้สีเหลืองมันเป็นแบบไหนอยู่ต้องทำอะไรอย่างงี้ครับแต่ตัวเนี้ยเราไม่รู้ไงว่าอันไหนมันจะเป็นอะไรแบบไหนมันต้องตรงยังไงใช่ไหมงงอันดับแรกก็ลองหมุนหาดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามีไหมที่สีเดียวตอนที่ตรงแล้วเหมือนอย่างเมื่อกี้มีไหมรู้สึกเมื่อกี้มีสีหนึ่งไม่เหรอที่มันตรงกันมันไหนละ ม่วงแดงเขียวอ่าชมพูชมพูชมพู อ่านี่โอเคแบบนี้ก็แปลว่าใช่แน่นอนก็คือเรารู้แล้วว่าชมพูอันเนี้ยมันตรงนี้แน่นอนตัวนี้อยู่นี่แน่นอนเนี่ยสองตัวนี้ถูกแล้วแปลว่าสองตัวนี้ยังผิดอยู่ผิดแบบไหนผิดแบบที่ตัวนี้ต้องหมุนมาทางนี้ถูกป่ะถ้าตัวนี้หมุนมาอย่างนี้ปุ๊บแดงอยู่นี่ส้มก็ต้องอยู่นี่ตัวนี้ก็ต้องเป็นส้มอันนี้ก็ต้องหมุนขึ้นมาแต่ว่าตอนเนี้ยมันหมุนหันออกข้างต้องหมุนขึ้นมาทั้งสองตัวแบบนี้นะครับ ผมต้องเปรียบกับตัวสองคูณสองให้ดูจะได้พอเข้าใจอ่าแบบนี้ไงครับโอเคตัวนี้ถูกต้องอ่าไม่ถูกนี่นะ <laughs> คือมันเหลืองขึ้นนี่แล้วนะครับแต่ด้านข้างนี้มันเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือเหมือนเหลืองขึ้นแล้วเหลืองขึ้นแล้วอันนี้จริงๆอ่ะถูกถูกสองสีนะแค่ตัวเนี้ยสลับพลิกด้านกันขึ้นมาเองนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในรูปแบบไหนอะไรยังไงขั้นตอนนี้ถูกไหมขั้นตอนนี้ก็ไม่ถูกเนาะมันแค่เหลืองสองแต่ว่าสีตรงนี้ยังไม่ถูกครับมันต้องเป็นตัวที่ถูกตรงนี้เลยแล้วก็ผิดอยู่สองที่ตรงนี้มันไม่เหมือนกันไงมันไม่เหมือนกันเพราะว่ารูบิกธรรมดามันเป็นหน้าบนเหลืองเต็มอันนี้มันไม่ใช่ครับหน้าบนเหลืองมันมันยังไม่ถูกต้องมันต้องยังไงครับงงเดี๋ยวแต่ที่แน่ๆส้มต้องขึ้นมาบนนี้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อ่าคือเหลืองมันยังอยู่ข้างอยู่มันยังไม่ขึ้นมานะครับลองดูนะครับลองดูว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ใช้สูตรเดียวกันเล่นนะจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าใช้สูตรเหมือนสองคูณสองนะครับถ้าสองคูณสองอยู่ในรูปแบบนี้นะครับจะต้องใช้สูตรสองสูตรสองขึ้น ขวาขวาลงขวาขึ้นขวาลงอ่าพอมาเป็นแบบนี้ปึ๊บอ่าลองดูนี่นะอ่ะตามด้านนี้กันนะครับอ่ะ ขึ้น อ่ะขึ้น ซ้ายลง ซ้ายขึ้น ซ้ายซ้ายและลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เลยฮู้ฮู้เฮ้ยจริงครับ นี่ของสองสองแค่เป็นเหลืองเต็มครับอันนี้ผมพอทำอย่างนี้ปึ้งได้เลยวู้ว้าว เฮ้ยได้เฉย โอ้ สุดยอดเลยครับทำไมสองสองยังต้องต่ออีกนี่จบเลยวู้ yes ทำได้ครับ yes แต่ก็ได้ก็ได้ผมทำได้ครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดมั่วไปมั่วมาได้เฉยเลยนะครับพูดกันง่ายๆก็คือไอเนี่ยคือเจ้ารูบิกสองคูณสองนี่เองแค่สีของมันนะจะแตกต่างกันนะครับอันนี้สีหนึ่งมีสี่ช่องนะครับตัวเนี้ยสีหนึ่งมันแค่สองแต่มันไปคู่กับตัวอื่นซึ่งเราก็ต้อง ต้องลองทำมาลองผิดลองถูกดูนะครับจึงจะเข้าใจนะหรือถ้าเกิดใครเก่งมากพอจำเลยก็ได้นะครับจำตำแหน่งสีมาเลยก็ได้จะแก้ได้ง่ายกว่าผมเยอะเลยนี่คือผมตำแหน่งสีไม่ได้เอามั่วๆเอามันก็ได้ครับนี่ขนาดมั่วๆนะยังได้เลยนะครับเย้อ่ะก็ถ้าใครมีก็ไปฝึกเล่นกันนะครับตามที่ผมทำเนี่ยแหละใช้สูตรสองคูณสองถ้าเล่นสองคูณสองเป็นนะครับยังไงตัวนี้ก็แก้ได้แน่นอนแค่อาจจะงงกันมองนิดนึงนะครับช่วงแรกอาจจะมีอาผิดพลาดคิดว่าตัวนี้เป็นตัวนั้นพอทำเสร็จไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแล้วก็วนกลับมาทำใหม่นะครับเดี๋ยวพอเรื่อยๆเล่นเป็นก็จะเข้าใจเองนะอ่าสู้ๆถ้าใครมีขอให้ทุกคนเล่นได้นะครับว้าวในครั้งแรกแก้ได้เฉยเลยครับเหมือนที่ผมบอกไปในหลายวิดีโอของการเล่นรูบิกนะครับว่าความสำคัญในการเล่นรูบิกไม่ใช่อยู่ที่การจำสูตรครับแต่อยู่ที่ความเข้าใจมันครับเหมือนอันเนี้ยผมพอมองออกแล้วเข้าใจว่ามันคือรูบิกสองคูณสองนะมีทั้งหมดแค่แปดตัวตัวหนึ่งมีสามสีเหมือนกันเป๊ะเลยมันก็ทำให้เราเล่นได้ไงครับอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องจำสูตรนิดหน่อยของสองคูณสองใช่ไหมครับคือส่วนในการจำสูตรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความเข้าใจล้วนๆเลยถ้าเราเข้าใจแล้วก็พอจะคิดออกในหัวได้ว่ามันต้องเล่นแบบไหนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนเจอรูบิกรูปแปลกๆใหม่ๆมานะครับจะมาหยิบดูวิเคราะห์ก่อนนะครับปึ๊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 บอ๋อเป็นแบบนี้แบบนั้นมันมีกี่ตัวแต่ละตัวมีกี่สีความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับและจะทำให้เราสามารถแก้รูบิกทุกรูปแบบบนโลกใบนี้ได้อ๋อ อย่างเฟี้ยวครับอ่ะถ้าเกิดใครมีเจ้าตัวแบบนี้นะครับก็เอาไปเล่นกันได้นะครับอย่างที่เห็นในวิดีโอก็ถือว่าผมใบ้บอกไว้แล้วแล้วกันนะครับว่ามันเป็นสองคูณสองคูณสองนั่นเองนะครับ yeah ไม่รู้ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีนะครับผมพยายามหาแล้วกันถ้าหาชื่อของเขาที่เป็นทางการจริงๆนะเจอจะใส่ไว้ให้ในวิดีโอนี้นะครับจะอาจจะเป็นที่ชื่อคลิปเลยหรือใต้ description ก็ว่าไปกรณีที่ผมหาชื่อไม่เจอเพื่อนๆคอมเมนต์บอกชื่อผมหน่อยนะครับว่าใช้เจ้ารูบิกลูกเนี่ยชื่อว่าอะไรดีนะครับอ่าฝากด้วยนะครับตั้งชื่อให้ผมหน่อยอ่าโอเคงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับยังมีรูบิกรูปแบบแปลกๆใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายครับรอให้ผมมาแก้รอให้ผมมาทดลองทำดูนะครับงั้นเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมและเจ้ารูบิกอะไรก็ไม่รู้นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสุดยอดโหไม่ใหญ่อย่างที่คิดโอ้โล่งอก